สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ laphael แล้วก็กลับมาอยู่เกมของ ARK Ultimate Mobile กันนะครับหลังจากที่หายไปนานเนาะก็ผมกลับมาแล้วนะครับแล้วก็ Happy New Year ย้อนหลังนะครับสมหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับโอเควันนี้นะครับผมก็กลับมาอีกครั้งนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ผมก็จะพยายามกลับมาทำ YouTube อีกเช่นเคยนะครับส่วนคลิปนี้เราก็มีภารกิจที่จะต้องไปจาม <laughs> ไปตามจับเจ้าไทแรนโนซอรัสเล็กหรือว่าที่รู้จักกันในนาม T-Rex กันนะครับผมอ่ะเราก็มีนกอยู่มีนกอาเจนนะครับผมอ่ะซึ่ง T-Rex เนี่ยก็อยู่ในป่าไอ้เล็กอยู่ข้างหน้านี่เอง ไปกันผมไปหามันก่อนเอาล่ะทุกคนแล้วในระหว่างที่หา T-Rex อยู่เนี่ยคือยังไม่ได้ทันเข้าป่าเลยยังไม่ทันเข้า <laughs> ยังไม่ทันเข้าเลย ก็อาเจนตายนะ นกอาเจนกูตายนะครับเพราะว่าไอ้แมลงไอ้แมลง แมลงไอ้ตัวใหญ่อ่ะผมเรียกมันไม่ถูกอ่ะ น่ะมันอยู่แถวนั้นอ่ะผมฆ่าไปตัวหนึ่งด้วยโอ้โหแต่มันมีสามตัวปะโถหนีไม่ทันน่ะโอ้โหนกผมตายเลยก็คงจะต้องเดินเท้ากันไกลเลยปกติจะบินไงอันนี้ต้องเดินเท้าแล้ว เจองูครับพี่น้องจังหวะนี้เจองู เจองูจัดไปดอกโป้งไม่โดนเวนเลย เอ้ยอย่าพึ่ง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 โอ้ยอย่าไปดูพี่น้องเอ้ยเอ้ยแสกหน้าไปดีแสกหน้าไปดีเฮ้ย ไอ โอ้ยโอ้โห โดนปาริยาปาปาริยาโดนปีรัญญาสามศพอืมเนี่ยเนี่ยนี่ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ โอ้ hell no hell no โอ้ยโอ้ยพี่อย่าอย่าทำผมเลยพี่ผมขอโทษพี่ผมผมจะไม่ยุ่งกับพี่แล้วผมจะอย่าอย่าเพิ่มเพิ่มผมผมไอ้ ไอ้แขนสั้นไอ้แขนสั้นไอ้แขนสั้นจะตามมาไอ้แขนสั้นหรืออยู่วิ่งแล้ววิ่งแล้วกูวิ่งวิ่งวิ่งปั๊บปั๊บเฮ้ยดี โอเคไม่ตามมาโอ้โหด่าด่าแขนสั้นทีนี่ท้อเลยโอเคเข้าป่ามาแล้วตอนนี้เราก็เข้าป่ามาแล้วนะครับเดี๋ยวก็คงเจอโอ้ยอุ้ยเฉยเลยแล้วก็คงเจอมันแหละครับ เสียงอะไรวะ อ๋อกูนึกว่าแรปเปอร์เอ้ย raptor raptor rapper อะไรวะ ฝัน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 ไม่โดน เอาเอาเอาไม่กัดอีกเอา เอาเอาฟันนะกูฟันนะเนี่ยหน้าแหกไปดิ แหกไปสิเอาละไปหากันต่อเลย อุ้ยแม่ เนี่ยแจ็คพอตแตกเจอทั้ง airdrop เจอทั้ง T-Rex ก็จะมาแค่ airdrop เนี่ยเจอ T-Rex เฉยเลยอ่ะโอเคเตรียมของเตรียมอะไรพอมา เตรียมกระสุนนี่ผมใช้เป็นปืนเลยเนี่ยปืนไอ้ไอ้ปืนยาวเนี่ยเออแล้วก็เตรียมลูกดอกมา โอเคเดี๋ยวนะผมว่ามันไม่ชัวร์ว่ะต้องเข้าใกล้กว่านี้ เฮ้ยอยู่นี่นี่อยู่นี่โอ้ยหันมาแล้ว โป้งมันไม่แรงหรอกมันเป็นลูกดอกเดี๋ยวสลบ อ๋อคำรามยิงยิงฟรีนะกูยิงฟรีนะกูยิงฟรีนะเมื่อกี้กูยิงฟรีนะ ยิง โอ้ยถอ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 ยก่อนถอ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 ยก่อนโอเคเดี๋ยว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 เออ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 โอ้ยสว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 ยเอ้ยพะมันชื่ออะไรวะพาราเซอร์ปะพาราเซอร์มั้งถ้าจำไม่ผิดแทงไว้ก่อนลูกแทงไว้ก่อนพาราเซอร์ใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่พาราเซอร์กู <laughs> แทงไว้ก่อนลูกอยู่ไว้ก่อนอดทนเข้าไว้อย่าเพิ่งตายล่ะเออเราก็ยิงฟรีนะยิงฟรีไปยิงฟรีไปถือว่าเป็นโชคของเราแย่แล้วทุกคนเหมือนพาราเซอร์จะฆ่า T-Rex เราใครไล่ใครกูงงหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าอย่าต้องต้องอย่าให้พาราเซอร์ไอ้เวนเอ้ยเลือดกระโชกเนี่ยโอเคตายสักทีเออก็จะตายเอาเนื้อพามมาเนื้อพามเราต้องเอาเนื้อพามให้กับ T-Rex ของเราด้วยนะครับมา T-Rex มาปิ้วเอ้ยโอ้โหเอ้ยมันเกินไปดอกหนึ่งว่ะไม่เป็นไรหรอกโอเคอืมโอเคสลบแล้วเราก็ยัดไอ้เนี่ยอะไรนะเนื้อพามไปจะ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 ไปเลยโอเคโอเคระหว่างนี้เราก็ไอ้นี่เนื้อดีกว่าทำให้เนื้อมันสุกเราอาหารใกล้หมดแล้วอีกสิบหกอันเองเผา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 ไปใส่ไปในระหว่างเผาเนื้อแล้วก็รอ T-Rex ตื่นอยู่นั้นไม่ใช่ T-Rex ตื่นดิ tame tame T-Rex นะครับผมก็มาเอาไอ้อะไรนะอะไรนะมันชื่ออะไรวะสะพายโอเคโอ้โหเน่ามากพี่เน่าจังวะเฮ้ยโอ้โหเน่าจัดโอเคครับระหว่างที่รอเราก็อืมมาเปิด Shadow เล่นๆกันนะครับนี่ก็สวยงามสวยงามเลยนะครับเออสวยงามสวยงามเกมอะไรนะ ARK มือถือ ARK Ultimate Mobile นะครับนี่ก็เปิดเงาเปิดแสง bloom ได้นะครับสวยงามนะเออนี่สวยป่ะแต่มันจะแหลกๆนะมันจะแหลกๆก็เป็นธรรมดานะครับมันมันแหลกเป็นธรรมดาอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวก็รอแล้วกันรอตอนมันได้แล้วกันอ่ะไปกันเลยในระหว่างนี้นะครับผมก็จะมาเอาเนื้อจากไดโนเสาร์นิดนึงนะครับตัวนี้น่าจะ drop เนื้อเนี่ยเอออย่าทำฉันอย่าทำฉันโอ้ยโอ้ยอย่ายิงโอ้ยโอ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงแม่ไม่สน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  <laughs> กวนตีนจัดกวนตีนไดโนเสาร์มากเลยกูไม่ drop เนื้อเหรออ๋อ drop อยู่ drop อยู่ drop อยู่โอเคเอามามาเอากูได้เนื้อแค่สองอันโอ้โหกูจะบ้าเหี้ยได้เนื้อสองอันโธ่โอเคครับตอนนี้ก็ได้ประมาณ เจ็ดสิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ละอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอดทนไว้นะครับอีกไม่นานแล้ว T-Rex ตัวนี้ก็จะเป็นของเรา อุ้ยตกใจไอตอนนี้เราได้ T-Rex มาแล้วตัวที่สองเลเวลยี่สิบสามนะครับเลือด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ก็ถือว่าโอเคนะแต่เราไม่ได้เอาที่ขี่มานะสิกูลืมเอาที่ขี่มานะดิประเด็นเออกูลืมเอาที่ขี่มานี่เปิดเงาให้ดูเปิด Shadow ไม่เห็นผลมันต้องมันต้องตอนเช้าอ่ะถึงจะเห็นผลชัดนะโอเคมันมันมันไม่ได้มันต้องตอนเช้าโอเคครับตอนนี้เราก็จะกลับบ้านเลยแล้วกันเนาะอ่าอยู่ปากตามมาโอเคเดี๋ยวนะมันทางไหนวะแป๊บนึงอืมทางนี้ปะแป๊บนึงนะผมขอเปิดแมปก่อนอ๋อโอเคทางนี้ไปไปกันกลับบ้านกันดีกว่าผมไม่อยู่แล้วคืออาจจะเราตายอ่ะเราเราเราบินไม่ได้นะครับมันก็จะเสี่ยงเสี่ยงหน่อยซึ่งผมก็ไม่ได้ปรับคูณให้ผมมันโกงอะไรว่าผมก็แค่ผมผมไม่ได้ปรับคูณอะไรเลยแค่เรียกโหมด easy กันนั่นเองโอเคเออโอ้ยเจ็บครึ่งหลอดลงทางนี้ได้อ๋อลงมาลงมาเอ้ยอย่ามึงใหญ่นี่ดิเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยมีถ้ำด้วยตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่ผมยังไม่เคยเข้าถ้ำเลยเนี่ยนะขอดูก่อนขอสำรวจถ้ำก่อนนะอุ้ยตรงนี้เห็นอะไรเนี่ยไม่ได้เอ้ยโอ้ยเป็นไรอ่ะเอ้าเป็นไรอ่ะเอาเฮ้ยโอ้ยเอ้ยกูเป็นไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตายนะอย่าตายนะโอ้ยจะบังเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมเป็นอะไรอ่ะมันร้อนเกินเหรอข้างในแบบมันร้อนเกินใช่ไหมใช่ปะวะทำไมเลือดกูลดยังอ่ะลดเยอะด้วยคืออะไรอ่ะเอาช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเรากลับบ้านก่อนเรากลับบ้านกันต่อดีกว่าตอนนี้เราอยู่กับสารคดีงูติดบั๊กว้ายไม่ติดแล้วอืมติดบั๊กมึงกูช่วย <laughs> เมื่อกี้มันติดอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วคนดูให้ T-Rex เราตีพลาซาหน่อยไปลูกไปขอช่วยหน่อยอ่ะฟันทีโดนไหมเนี่ยเดี๋ยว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 เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ยิงตีไอ้ยาอยาอยาโอ้ยเกือบตายเกือบตายเนี่ยกูเกือบตายเดี๋ยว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 กูจะสลบไหมเนี่ยสวยแล้วครับโอ้โหโอ้ยเบอร์รี่ดำเอ้ยเออเบอร์รี่ขาวหมดโอ้ยลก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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บเบอร์รี่ก่อนเก็บก่อนเก็บดีเออโอเคโอเคเบอร์รี่ขาวโอ้ยเบอร์รี่ขาวไม่มีเหรอวะเบอร์โอ้ยสวยแล้วไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มี T-Rex คอยคุ้มกันให้อยู่อย่าเป็นอะไรเลยนะอย่าเป็นอะไรเลยนี่อัดเตาเลยลูกอัดเตามาเลยเออไม่โดนโดนไหมเนี่ยไม่โดนอีกเดี๋ยวต้องให้มันเออต้องให้ลูกสองนี้งำแต่โอ้ยสามเขาลูกสาวเขาเลือดด้วยนี่ช่วยด้วยตายเต่าตายสามขาวตายเลยลูกสามขาวตายเลยลูกโอ้โห โอ้โอ้งับงับทีเดียว โอ้ยโอ้เนื้อพามเยอะจัดโอ้เนื้อเยอะจัดเนื้อเยอะจัดโอเคกลับบ้านกันต่อเลยเราใกล้ถึงแล้วครับผมตอนนี้เราใกล้ถึงบ้านแล้วเอ้ย มาอีกตัวลูกอีกตัวไหนๆก็ไหนๆแล้ว วิวิต งอบ งอบ งอบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะวิ่ง หิวน้ำงอบเอาตายแล้วโอ้โหตายไวเกินโอ้ย T-Rex กูโหดเกินนะ ระหว่างทางจับแพ็คคีไปด้วยเลยดีกว่า เออนานๆทีจะเห็นแถวบ้านกูสักทีหนึ่ง เดี๋ยวนะครับไอ้ มันชื่ออะไรนะโบล่าปะ โบล่าแล้วก็ลูกดอกไปเอ้ยไม่ต้องหรอกที่จริง เราใช้ไอ้ สักกระเบือก็ได้สักกระเบือภาษาไทยเลย สักกระเบือไม่มีกูต้องหาสักกระเบือมาคราฟอีก สักกระเบืออยู่ไหนวะ นี่กูตาบอดปะเนี่ย เอ้ยกูไม่เห็นสักกระเบือ อยู่ไหนวะโอเคเจอแล้ว ขามาเลยเอามาทุบหัว มึงเออไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราเป็นคนดีเราจะไม่หยาบคายครับผม เดี๋ยวนะเอาเชี่ยหายไปไหนวะเจอแล้วครับผมโอเคเตรียมโบล่าเลย แล้วก็เวียงเวียงให้มันล็อกขาผม ป้าบ โอเคสกระเบือทุบมันตีเราได้ไหมเนี่ยโอเคตีไม่ได้ตีไม่ได้สวยสวยสวย ปาบปาบปาบสลบสักทีดิ โอ้ย อีกหัวแข็งเออสลบแล้ว แล้วก็ยัดเบอร์รี่เบอร์รี่ม่วงเข้าไปเลย ไปกิน เออรีบได้ไวๆนะกูจะได้กลับบ้านสักทีบ้านบ้านกูอยู่ตรงนี้เอง โอเคได้แล้วทุกคนโอ้ยกดผิดโอเคเรากลับบ้านแบบจริงๆสักทีเถอะไปนี่ขี่แล้วโคตรเท่สีสวยด้วยไงแล้วสีสวยไง เนี่ยนะ นั่นตัวเก่าผม มีสไปโนแล้วก็ T-Rex ตัวครับ T-Rex มีสองตัวแล้วตอนนี้ นี่เดี๋ยวไปโชว์เลย นะลองไปกัดกันอันนี้ skill ก็มีโอ้ยเหนื่อยอีกรอแป๊บหนึ่ง T-Rex กูเหนื่อยง่ายจริงๆเลย นี่โคตรเท่ เท่ปะล่ะ โคตรเท่ตัวใหญ่เบิกเลย โคตรเท่อะเหี้ยแม่งเท่จัดไอ้สัสเฮ้ย กีก้าจะเท่ขนาดไหน นี่ลอง skill เลยนี่ครับงัดขึ้น จะเป็นการคำรามนะครับซึ่งไม่ได้สร้างความเสียหายแล้วมั้ง นี่งับงับสามสี่ห้าทีนะครับสำหรับเต่า ธรรมดาครับห้าทีนะเออเอาละครับก็จบไปแล้วสำหรับ Ark Survival อืม Ark Ultimate มือถือนะครับ Ark Ultimate Mobile นั่นเองสำหรับการจับ T-Rex ตัวที่สองสำหรับผมนะครับผมอ่ะก็เป็นไงบ้างครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับก็ช่วงนี้จะพยายามกลับมาทำคลิปอีกเช่นเคยนะครับใครที่คิดถึงก็ นะมาดูได้นะครับผมก็จะพยายามทำจริงๆจังๆเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าตอนนี้ก็รอคอมเหมือนกันนะครับก็เก็บตังค์อยู่นะครับรอคอมก่อนรอเก็บตังค์อยู่นะครับอ่ะก็ไปเจอกันจบท้ายไปด้วยสามตัวนี้เลยสามเสือบ๊ายบายครับผมเจอกัน